สวัสดีค่ะ กินข้าวกับแพรวจ้า มา มื้อนี้ตำบักหุ่ง กินจั่งซี้ล่ะ กินง่ายๆ ข้าวปุ้นก็บ่มี ข้าวก็บ่มีจ้ะ มา ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว มื้อนี้สิเว้าพื้นคนสู่ฟังเลย ใส่ซ้อนดอก สิไปเฮ็ดงานมันสิเหม็น มื้อนี้มีเรื่องสิมาเว้าจ้ะ จีบปากจีบคอ มีเรื่องสิมาเว้าพื้นให้ฟัง คนไทยเป็นคนย้อนแย้ง กินก่อน หน่อไม้ต้ม อาบน้ำหัวแต่แล้วจ้ะ หัวหยอง นัว มื้อนี้ตำบ่เผ็ด ไปเฮ็ดงานย้านแสบท้องจ้ะ ใส่หอมเปรย์เด้ ว่าบ่เผ็ดก็คือเผ็ดอยู่ล่ะ รอเด้นี่ ช่วงเว้าพื้นบ่ ก็บ่เชิงว่าเว้าพื้นดอกจ้า เว้าให้ฟัง ได้ยินมาเนาะ คนไทยเฮานี่ คันเฮา สิว่าจั่งใดล่ะ คันเฮาเคยทุกข์เคยยากเคยลำบากมาก่อน คันเฮาดีขึ้น ซังเฮาเลยแหม คืออิหยัง แทนที่สิยินดียินงามนำเขาได้ดี อันนี้เห็นเขาดีขึ้น ไคแหน่ขึ้น มีบ้านอยู่ มีเฮือน มีซาน ซังเขาเลย บ่เว้านำเขาเลย แต่ซังเนาะ ก็สิให้เขาทุกข์เขายากอยู่หั่นตลอด ลาบหมู บ่แม่นหยังเด้อจ้ะเนี่ย นึ่งข้าวบ่ทัน พี่น้อง จวดจ๊าดฟาดบึ้มแฮง ว่าสิมาข้าว อดใจไม่ไหวแล้วหิว นั่นล่ะ แล้วบัดนี้คันได้ผัวฝรั่ง คันบ่รวยกะได้ผัวฝรั่งขี้นก คันบ่มีทองใส่เส้นทอนโซ่รถจักรยานเนี่ย ทุกข์เนาะ ยากอีหยังนำเขา พุ้น เอาเวลาไปหาเงินหาทองพุ้น แนวมันสิได้อยู่ได้อยาก บ่แม่นหาว่าให้แต่คน เจ้าของก็ยัง เว้าง่ายๆ ว่าก็บ่ได้ดีลื่นเขานะแม่จ้ะ แต่ว่าก็อยากว่าให้เขาแหม หึ หึ ซังเด้ แต่เฮ็ดคลิปกินเนี่ย อ้วนแล้วก็มาเฮ็ดคลิปกิน ไปเฮ็ดคลิปแนวอื่น กินข่อยก็กินอยู่เฮือนข่อยตั๋วเขาแหม เอ้ บูลลี่เด้เจ้านี่ อ้วนบ่จ่อยก็ยังยากนำมาเถาะ คันบ่ทันได้ไปยืมเงินเจ้าซื้อข้าวนะแหม แม่นบ่พี่น้อง บาดนี้ มืดคือเลยบาดนี้พี่น้องจ๋า ลาบหมูแซ่บๆ เลิศบ่ ฝนตก หุ่งกรอบ ยั่ว อันว่าให้คนน่ะ เมียฝรั่งก็บ่มีทองใส่ท่อหนวดกุ้ง บ่มาใส่ดอก ย้านเจ้ายืมเงินข่อยแม่ใหญ่ คันมีทองใส่ก็ว่าใส่อ้างใส่อวด บ่ใส่ก็ยาก นิสัยคนไทยนี่ย้อนแย้ง ฝรั่งเขาบ่ถามกันเด้เรื่องเงินเรื่องคำ มีแต่คนไทยเฮานี่เด้ ผัวให้เงินใช้เท่าใดล่ะ ให้ใช้เท่าใดก็ยังยากนำไปเถาะ สูนว่ะ เว้ามา มีผู้บ่าวไทยผู้หนึ่ง ว่าผู้บ่าวเถาะ มาคอมเมนต์คลิปแพรว เจ้าแดกดีเนาะเจ๊ ผัวคือสิรวย นี่บ่คือการคอมเมนต์ ข้อยอยากรู้จัก คอมเมนต์ประโยคเดียวนี่บ่งบอกถึงสันดาน นิสัยใจคอ ความจิตใจต่ำตมของผู้เขียน บ่คอมเมนต์เลยหรอก มารยาทบ่มี มันสิได้รวยอีหยัง แพรวกินลาบแหม มันจำเป็นต้องรวยอยู่บ่จั่งสิได้กินลาบ คันทำงานก็มีเงินซื้อเนื้อมาลาบละหนู คันนอนแหงนเบิ่งเพดานอยู่ซุมื้อจั่งสิบ่มี อร่อย ฝนสิบึ้มมาแล้ว มืดมาแล้วจ้ะ โอ้ย อยากมีข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาจ้ำเบะ บ่มีละ มื้อแลงสิมาไว้อยู่ เลิกงานมามื้อนึ่งกินกลางคืน <laughs> จ่มแล้ว หนีแล้วจ้า